กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile ของ BlueArchive กับผม Sa-ru-to อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ Joumae Saori ผู้เป็นหัวหน้าของ squad ของอาเรียสอันหนึ่งเรื่องราวของตัวเธอคนนี้จะมี spoil นะจ๊ะสำหรับคนที่กำลังโหลด spoil อยู่ก็แนะนำให้ไปอ่านเนื้อเรื่องให้จบก่อน เอาละเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาทำความรู้จักกับตัวน้องกันเลยดีกว่า Joumae Saori เป็นนักเรียนชั้นปีที่สองของโรงเรียนสาขาอาเรียส อายุในปัจจุบันก็คือ สิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ สาม กันยายน ความสูงของเธอจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ซาโอริเป็นเด็กสาวที่ไว้ผมยาวจนถึงเอว ผมด้านนอกจะเป็นสีกรมท่า ส่วนผมด้านในของเธอจะเป็นสีฟ้าคราม ในส่วนของสีดวงตาของตัวซาโอรินั้นจะเป็นสีฟ้าซีด ในส่วนของเครื่องแต่งกายของซาโอริ ซาโอรินั้นมักจะสวมหมวกแก๊ปสีดำพร้อมกับเสื้อโค้ทสีขาวที่มีการตกแต่งด้วยสีเทาและสีกรมท่าเอาไว้ ตัวเสื้อโค้ทนี้มีการติดปลอกแขนเสื้อที่มีการสกรีนสัญลักษณ์ของโรงเรียนสาขาอาเรียสไว้ ในส่วนของ detail ด้านในตัวซาโอริจะสวมเสื้อซับในคอเต่าแขนสั้นสีดำ ส่วนท่อนล่างของตัวเธอจะสวมกางเกงรัดรูปสีดำ ซึ่งตัวกางเกงนี้จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้ไว้ตามส่วนต่างๆ เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีม ในส่วนของรองเท้านั้นจะเป็นรองเท้าโทนสีดำที่มีการตกแต่งเล็กน้อยด้วยสีกรมท่า ซาโอรินั้นเป็นเด็กสาวที่มีความเข้มแข็งมาก แม้ว่าภายนอกจะดูเย็นชา แต่ภายในก็ซุกซ่อนความอ่อนโยนเอาไว้ โดยเฉพาะกับสมาชิกของ squad เธอจัดว่าเป็นผู้นำที่ดี มีความน่าเชื่อถือ และมีความรับผิดชอบสูง ซึ่งน่าเสียดายมากที่ข้อดีเหล่านี้ถูกลบเกลี้ยงจากการขาดความรู้ด้านการใช้ชีวิตแบบคนปกติ ซึ่งมันถึงขั้นติดลบเลยทีเดียว วิชาสังคมเองก็ค่อนข้างแย่ แถมเจ้าตัวยังขาดสามัญสำนึกในการเอาชีวิตรอดอีก ในบางครั้งเจ้าตัวเลยเข้าใจไปเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันมีเหตุผลของมันอยู่ และเธอจำเป็นต้องเรียนรู้เพื่ออยู่กับมัน ถึงขั้นต้องไปขอเรียนรู้จากพวกขาดสามัญสำนึกอย่างอารุเลยทีเดียว ซาโอริที่เราเจอในตอนแรกนั้นจะดูเหี้ยมโหดและเย็นชา เหตุผลนั้นเพราะมันเป็นหน้าที่ของตัวเธอที่ได้รับมอบหมายมา และยังเกี่ยวข้องกับข้อตกลงที่ซาโอริทำไว้กับเบียทิสอีกด้วย เรื่องราวของซาโอริ ซาโอรินั้นแม้จะดูเหี้ยมโหดและเย็นชา แต่มันมีพื้นฐานมาจากเรื่องราวในอดีตของตัวเธอ ซาโอรินั้นจัดว่าเป็นหนึ่งในคนที่โชคร้ายที่ต้องมาเกิดในเขตของอาเรียสที่เต็มไปด้วยสงครามกลางเมืองและการฆ่าฟัน ตัวเธอเป็นเด็กกำพร้าที่ต้องเอาชีวิตรอดด้วยการลักขโมยเหมือนพวกฮิโยริ หนำซ้ำผู้ใหญ่ที่ควรจะชี้นำเส้นทางให้เด็กๆกลับเลือกที่จะใช้เด็กๆเพื่อเป็นเครื่องมือในการฆ่าฟันฝ่ายตรงข้ามอีกด้วยเหล่าเด็กๆจำนวนมากต้องตายจากสงครามกลางเมือง ไม่ว่าจะเกิดจากอาวุธของฝ่ายตรงข้าม หรือจากการอดตายก็ตาม และนั่นทำให้ซาโอริไม่เลือกวิธีการที่จะทำให้ตัวเองและพวกพ้องอยู่รอด เพราะถ้าไม่ฆ่าก็จะต้องเป็นฝ่ายถูกฆ่าเสียเอง แม้ว่าสงครามกลางเมืองจะจบสิ้นลงแล้ว แต่ชีวิตของตัวซาโอริกลับยิ่งดำดิ่งลงในความมืดยิ่งกว่าเดิม สาเหตุนั้นเพราะตัวเบียทิสที่สามารถยึดอำนาจได้ทั้งหมดนั้น ชื่นชอบการทำสงครามและการฆ่าฟัน และเจ้าตัวยังสั่งสอนเด็กๆให้เรียนรู้แต่สิ่งที่ตัวเองต้องการอีกด้วย ความแข็งแกร่งของซาโอริ ตัวซาโอรินั้นจัดว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งสมกับเป็นหัวหน้าหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดของสควอตความสามารถทางด้านการใช้อาวุธต่างๆของเธออยู่ในเกณฑ์ที่สูงมาก มากเกินกว่าที่เอลิททั่วไปจะรับมือได้ แต่ด้านการต่อสู้ไม่ใช่สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเธอ นั่นเพราะว่าตัวซาโอรินั้นยังมีความสามารถทางด้านการวางกลยุทธ์อีกด้วย แม้ว่าซาโอริจะเป็นคนที่ถนัดในการวางยุทธวิธีการรบ แต่สิ่งที่ตัวเธอเชี่ยวชาญมากที่สุดก็คือ ยุทธวิธีการรบแบบกองโจร ตัวเธอเป็นคนที่รักษาความเยือกเย็นได้แม้จะอยู่ในสภาวะกดดัน และไม่มีความลังเลในการเลือกวิธีการเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แต่แม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นคนที่เยือกเย็นในการปฏิบัติภารกิจ แต่หากเพื่อนร่วมทีมหรืออาสโกะได้รับอันตราย เจ้าตัวก็สามารถสูญเสียความเยือกเย็นที่มีได้เช่นกัน ความสามารถด้านอื่นๆของตัวซาโอริ นอกจากเจ้าตัวจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีกองโจรแล้ว เจ้าตัวก็ยังมีความสามารถทางด้านการฝึกสอนการต่อสู้อีกด้วย ในส่วนนี้จะมีการเล่าจากตัวฮิโยริและมิซากิว่า วิธีการต่อสู้ทั้งหมดของพวกเธอนั้น ตัวซาโอริเป็นคนฝึกสอนให้ทั้งหมด รวมถึงตัวอาซึสะด้วย ความพ่ายแพ้ครั้งแรกของซาโอริ ซาโอริถือว่าเป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่ง ดังนั้นคนที่สามารถเอาชนะเธอได้จึงมีอยู่ไม่กี่คน ส่วนคนแรกที่ทำให้เธอพ่ายแพ้อย่างหมดรูปก็คือตัวน้องอาซึสะ ซึ่งในครั้งนั้นตัวอาซึสะเตรียมใจมาดีกว่าตัวซาโอริ และน้องอาซึสะก็ยังได้กำลังใจมาจากเพื่อนๆอีกด้วย ถึงแม้จะบอกว่าพูดให้กำลังใจก็เถอะ แต่ในเกมมันก็คือการลุมยำนั่นแหละ สิ่งที่ซาโอริได้เรียนรู้จากการต่อสู้ครั้งนี้ก็คืออาซึสะที่เตรียมใจต่อสู้เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญของเธอนั้น มีการเตรียมใจที่เหนือกว่าเจตนาที่จะฆ่าของตัวซาโอริอย่างมาก ความผิดพลาดครั้งหนึ่งของซาโอริ ในอดีตนั้นตัวซาโอริมักจะเป็นคนวางยุทธวิธีในการจัดการเป้าหมายตามคำสั่งของเบียทิส แต่ภารกิจนั้นกลับพลาด เพราะคนที่รับหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจนั้นหักหลัง ซึ่งนั่นก็คือน้องอาซึสะอีกนั่นแหละ เอาเป็นว่าลูกศิษย์คนนี้เล่นงานอาจารย์ได้เจ็บแสบเอาเรื่องเลยทีเดียว ส่วนภารกิจนั้นก็คือภารกิจในการปฏิบัติการลอบสังหารเซอา แต่หากตอนนั้นเซอาตายเพราะแผนนี้ตัวซาโอริเองก็น่าจะโดนมิกะเล่นงานหนักกว่าเดิมนั่นแหละ เมื่อครู่นี้เราพูดถึงมิกะแล้วเราก็มาพูดความสัมพันธ์ของซาโอริกับมิกะกันบ้าง แม้ว่าทั้งคู่จะเคยร่วมขบวนการในการล้มงานสนธิสัญญาเอเดนทั้งคู่ แต่มิกะถือว่าเป็นคนที่ถูกซาโอริหลอกใช้ และตัวซาโอริเองก็ถูกเบียทิสหลอกใช้อีกที เอาเป็นว่าทั้งคู่ตกเป็นเหยื่อของยายเบียทิสทั้งคู่เลย ในส่วนของการต่อสู้ของทั้งสองคน ความสามารถทางด้านการต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นห่างกันไม่มาก ในเรื่องพลังนั้นตัวมิกะจะเหนือกว่าซาโอริ แต่รูปแบบการต่อสู้ของซาโอรินั้นมันรับมือได้ยากกว่า ซึ่งตัวมิกะก็พูดเองว่าถ้าซาโอริไม่สนวิธีการในการจัดการเธอ และมีร่างกายที่พร้อมมากกว่านี้ ตัวเธอก็อาจจะพลาดท่าก็เป็นได้ แต่นั่นก็เพราะว่ามิกะไม่รู้ว่าระเบิดทำลายฮาโลนั้น ถูกเราริบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างซาโอริกับมิซากิ แม้ว่าทั้งคู่จะมีสถานะเป็นหัวหน้ากับลูกน้อง แต่ความสัมพันธ์ของมิซากิกับซาโอริเป็นมากกว่านั้น ทุกครั้งที่มิซากิเริ่มคิดจะฆ่าตัวตายนั้น ตัวซาโอริจะเป็นคนช่วยชีวิตตัวเธอไว้เสมอ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนของมิซากิและก็ซาโอริ หลังจากจบการต่อสู้กับเบียทิส ตัวซาโอริจะออกเดินทางคนเดียวเพื่อตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการในอนาคต ซึ่งมิซากิเป็นคนที่โกรธที่สุดที่ซาโอริตัดสินใจแบบนั้น ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อพวกเธอกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ตัวมิซากิก็ยิงใส่ทันทีโดยไม่ลังเล แม้ว่าในตอนนั้นตัวซาโอริจะสวมใส่หมวกกันน็อกเพื่อปิดบังตัวเองไว้ก็เถอะ แต่ถ้าถามว่าตอนนั้นมิซากิรู้ไหมว่านั่นคือซาโอริ คำตอบง่ายมากก็คือรู้ แต่อารมณ์ของมิซากิตอนนั้นก็คงประมาณคุณภรรยาที่กำลังโกรธที่สามีหายหัวไปทำงาน แถมยังไม่เคยโทรติดต่อมาที่ครอบครัวเลย เรื่องราวสุดเปิ้ลของสาวมาเท่สุด cool ซาโอรินั้นจัดว่าเป็นสาวเท่คนหนึ่ง แต่นั่นเป็นช่วงที่ซาโอริยังอยู่ที่อาเรียสเท่านั้นแหละ แต่เมื่อตัวเธออยู่ในโลกภายนอกนั้น กลับกลายเป็นว่าตัวเธอกลายเป็นสาวสุดเปิลที่ทำอะไรแบบขาดสามัญสำนึกอย่างมาก อาจจะเป็นเวรกรรมที่เคยทำมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็ไม่อาจทราบ ทำให้ซาโอรินั้นมักจะเจอนายจ้างเอาเปรียบเสมอ ส่วนสาเหตุนั้นก็คือตัวซาโอริไม่ได้รู้จักโลกภายนอกดีพอ ยิ่งเป็นตลาดมืดที่เต็มไปด้วยพวกฉ้อฉลแล้วยิ่งไปกันใหญ่ ซึ่งหากไม่ระวังตัวก็อาจจะโดนหลอกลวงได้ง่ายๆ และที่สำคัญคือซาโอริไม่รู้จักสัญญาจ้าง และพอไม่ได้เซ็นสัญญา นายจ้างก็พร้อมที่จะเบี้ยวในทันที และอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือตัวซาโอริไม่ได้อ่านสัญญา ซึ่งมาต่อจากข้อเมื่อกี้เลย เพราะว่าเราได้บอกให้ตัวซาโอริเซ็นสัญญาให้เรียบร้อยก่อนการรับงาน ซึ่งเจ้าตัวก็ทำตามคำแนะนำของเราจริงๆ แต่ทำตามแค่ตรงเซ็นสัญญาอย่างเดียวนะ ตรงเนื้อหาน้องแกไม่ได้อ่านเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้ my god และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้าตัวต้องบาดเจ็บในการทำงาน และหลังจากนั้นมันเป็นเหตุผลที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องสอนวิธีการรับงานอย่างถูกต้อง และละเอียดยิบให้ระหว่างที่พาตัวเธอไปทานข้าว แน่นอนว่าการได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพวกเธอในอนาคตอย่างแน่นอน แม้ว่ามันจะมีรสชาติขมสักหน่อย เจ็บปวดไปสักนิด แต่นั่นก็เพราะว่าพวกเธอยังไม่เคยได้สัมผัสมันมาก่อน และในอนาคต ตัวซาโอริที่เข้าใจตัวเองมากขึ้นนั้น ก็คงให้อภัยในบาปที่ตัวเองเคยก่อไว้ได้เสียที โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องราวของซาโอริไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยล่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้ากันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ